สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลนะฮะในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับก็มาเริ่มการสำหรับประเด็นข่าวลือข่าวแรกนะครับเป็นในเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของ Sporting Lisbon นะครับที่ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตามรายงานที่ออกมานะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะฮะแล้วก็แมนยูเนี่ยกำลังพิจารณาในเรื่องของการซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งโซชาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารไว้แล้วนะครับว่าต้องการมิดฟิลด์สักหนึ่งรายนะครับที่จะเอามาแทนที่มาริอันเฟนี่ที่เพิ่งปล่อยตัวไปในช่วงมกราคมไปอยู่กับทางลีกจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสผลงานดีมากครับ ลงช่วยสปอร์ติ้งไปทั้งหมด สี่สิบ กว่านัดได้นะครับทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูแล้วก็ สิบเอ็ด แอสซิสต์ด้วยกันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับนอกจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วเนี่ยนะครับเขายังได้รายงานเพิ่มเติมมาอีกนะครับว่าแมนยูยังให้ความสนใจคาริดูคูลิบาลีนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ของทางนาโปลีนะฮะแล้วก็อาจจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับรวมไปถึงเจดอนซานโชด้วยก็มีความเป็นไปได้ที่ทางแมนยูจะซื้อเข้ามาแล้วก็ยังมีการเชื่อมโยงไปที่อีวานรากิติชของบาร์เซโลนาด้วยครับแต่ว่าอีวานรากิติชถึงแม้ว่าจะยังแฮปปี้กับทางบาร์เซโลนาก็จริงแต่ก็คือยังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบเรื่อยๆเหมือนกันรวมไปทั้งเขายังเล่นข่าวยาวไปถึงนักเตะที่เตรียมที่จะย้ายออกอย่างฮวนมาต้านะครับก็เตรียมที่จะอำลาทีมเหมือนกันเพราะว่าสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าถึงแม้ว่าโซชาจะมีการเข้าพูดคุยแล้วก็อยากให้มีการต่อสัญญาก็ตามนะครับเอล่าเช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ในหมวดหมู่ของทางฮวนมาต้าแหละที่ในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ยังไม่คืบหน้าแล้วก็ในส่วนของอันเดสเปเรราเองนะครับก็น่าจะได้รับต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปีส่วนกับเฟร็ดนะครับเฟร็ดนักเตะรายใหม่ที่เพิ่งซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยผลงานยังไม่ดีนะฮะยังเล่นได้ไม่คุ้มค่าตัวห้าสิบสองล้านปอนด์ก็อยู่ในช่วงที่ก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับว่าจะโดนโละออกจากทีมหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับรอดูกันต่อไปแต่ว่าในส่วนของบรูโน่ เฟอร์นันเดสค่าตัวน่าจะไม่เกินหกสิบล้านปอนด์ได้นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นอันนั้นเราก็ต้องรอดูกันในช่วงซัมเมอร์นะครับโอเครอดูกันต่อไปนะฮะส่วนประเด็นต่อมานะครับมาจากสื่ออังกฤษนะฮะเล่นกันเข้ามาในเรื่องของ Liverpool ให้ความสนใจคอรัมฮัสสันโอดอยนะครับตัวรุกดาวรุ่งของทาง chelsea นะครับแล้วก็โอดอยเนี่ยนะฮะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแทบจะทุกวันเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอดอยมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ข่าวครั้งนี้เนี่ยนะฮะเล่นมาจากสปอร์ตบินซึ่งมาเป็นข่าวเอ่อจากสื่อเยอรมันสื่อชื่อดังนะครับแต่ว่า Liverpool กับโอดอยเนี่ยอยู่ลีกอังกฤษนะฮะเพราะงั้นผมก็จัดว่าเป็น ในส่วนของข่าวลือนั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าสื่อจะเป็นสื่อใหญ่ก็ตามเขาเล่นข่าวกันออกมาครับว่าทาง Liverpool นำโดยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของคอรัมฮัสสันโอดอยอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าดาวรุ่งรายนี้สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงวัย สิบแปด ปีอยู่ในช่วงวัยที่กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับผลงานโดยรวมที่ได้รับโอกาสก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็นักเตะก็ดูเหมือนจะไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยซึ่งเจอร์เก้นคล็อปเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะการันตีในเรื่องของการไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแล้วแหละนะฮะซึ่งนี่คืออาจจะเป็นแรงดึงดูดสำคัญนะครับที่จะทำให้โอดอยย้ายมาก็ได้นะครับแต่ว่าค่าตัวอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะว่าสัญญาใกล้หมดแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าตัวก็อาจจะไม่มากอะไรนะครับเจรจากันแค่ ในเรื่องของโอกาสจะได้รับแบบต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของค่าเหนื่อยเท่านั้นแหละนะฮะน่าจะเป็นส่วนสำคัญมากกว่านะครับ แล้วก็โอดอยจะอยากมาไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นทีมคู่ลีกร่วมลีกกันด้วยครับ Liverpool แล้วก็ chelsea เนี่ยนะฮะเป็นคู่แข่งกันมากกว่านะครับ แล้วถ้าเกิด chelsea จะปล่อยเนี่ย ยอมปล่อยจริงๆเนี่ยจะปล่อยให้กับ Liverpool แบบง่ายๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องน่าคิดอีกทีนะครับหรือว่าจะสู้ปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกดีกว่านะครับก็รอดูในหลายๆมุมแล้วกันในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ เล่นมาจากสกายปอร์ตครับค่อนข้างน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากครับ เอ่อตามรายงานที่ออกมานะครับที่ Real Madrid ให้ความสนใจอีเดนอาซานะครับค่อนข้างน่าสนใจมากแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ความสนใจฟิลิปเป้เอนเดอร์สันนะครับซึ่งเป็น มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมด้วยนะครับตามรายงานโดยรวมเนี่ยนะฮะเขาบอกมานะครับว่าทาง Real Madrid เนี่ยได้มีการพยายามคว้าตัวอีเดนอาซามาแล้วนะครับหลายรอบแต่ว่า chelsea ก็บอกปัดมาโดยตลอดนะครับโดยข้อเสนอล่าสุดที่ Real Madrid ยื่นเข้าไปก็โดนบอกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ Real Madrid ก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันยากเกินไปเนี่ยนะฮะก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า มาให้ความสนใจฟิลิปเป้แอนเดอร์สันที่ค่าตัวอาจจะน้อยกว่านะครับ หรือค่าเหนื่อยอาจจะน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเจรจาแบบไม่ง่ายนะครับเจรจาแบบแป๊บเดียวก็น่าจะลงตัวแล้วก็ซีดานก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองด้วยครับว่าเออถ้าเกิดเอเดนอาซาซุปเปอร์สตาร์ที่เราอยากได้จริงๆมันมันแบบไม่เคลียร์สักทีระหว่างสโมสรก็ เอ่อมาให้ความสนใจตัวเลือกรองลงมาที่ฝีเท้าก็อยู่ในระดับหนึ่งนะสำหรับฟิลิปเป้เอนเดอร์สันเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมอาจจะไม่ดีแต่ผลงานส่วนตัวของนักเตะถือว่าก็อยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับรอดูกันต่อไปครับเพราะว่านักเตะรายนี้ผลงานดีมาตั้งแต่อยู่ลาซิโอแล้วนะครับมาอยู่กับทางเวสต์แฮมก็มีฝีเท้าที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะเพราะงั้น น่าจะเป็นการซื้อตัวไป ในช่วงระยะหนึ่งก่อนนะครับถ้าเกิดเอเดนอาซาไม่ได้นะครับรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือ ข่าวเล่นมาจากสกายปอร์ตเลยครับน่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะ นะ ส่วนประเด็นต่อมานะครับเป็นในเรื่องของเจดอนซานโชนะครับดาวรุ่ง วัยเพียงแค่ สิบแปด สิบเก้า ปีเท่านั้นแต่ว่า มีข่าวย้ายทีมกับทีมชั้นนำในยุโรปเยอะมากแล้วก็เป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่มีการตั้งค่าตัวสูงมากครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้ซึ่งตามรายงานที่ออกมาครับจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นข่าว gossip นะฮะไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ตั้งค่าตัวไว้แล้วครับถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถรั้งตัวเจดอนซานโชให้อยู่กับทีมต่อไปได้ในฤดูกาลหน้าก็พร้อมที่จะปล่อยแต่ว่าต้องปล่อยในราคาที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งทีมที่ให้ความสนใจก็เยอะแยะเต็มไปหมดครับแล้วก็เต็งหนึ่งก็เป็นแมนยูนั่นแหละแต่ว่าในเรื่องของค่าตัวนี่แหละนะครับจะเป็นปัญหาเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าแน่นอนครับสิบแปดปีนะครับมันก็เป็นอายุที่ยังน้อยแล้วก็ ประสบการณ์ก็พูดกันตรงๆก็คือยังมีไม่มากนะครับแล้วก็การแบกค่าตัวระดับเนี้ยนะฮะมันสูงมากเป็นสถิติแบบเนี้ยนะฮะมันก็จะทำให้นักเตะเวลาย้ายไป เล่นกับทีมอื่นเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงหรือเปล่านะครับทำให้แมนยูก็อาจจะคิดเยอะพอสมควรแล้วก็รวมไปถึงทีมอื่นๆด้วยนะครับอ่ะก็ต้อง ลองเสี่ยงกันดูบ้างนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิด คืออยากได้ของดีนะครับอยากได้ดาวรุ่งจี๊ดจ๊าดก็ต้องลองเสี่ยงกันดูดูจากรูปทรงลักษณะการเล่นแล้วก็น่าจะมีอนาคตมากเลยทีเดียวแต่ว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตครับเราก็ เอ่อฟิกไม่ได้นะครับว่านักเตะรายใดรายหนึ่งจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ในอนาคตนะครับเพราะว่ามันก็มีบทเรียนเยอะแยะมากมายนะครับว่าเอ่อนักเตะจากนอกลีกอังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะมามาเอ่อคืออยู่ลีกเดิมอ่ะเล่นดีแต่พอมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ดับมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็รอดูกันต่อไปแล้วกัน แต่ผมก็ยืนยันนะครับว่ามันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะฮะยังมีหลายๆทีมเลยครับที่มองถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเจดอนซานโชนะครับแต่ที่เนี่ยก็เอาหนึ่งร้อยล้านปอนด์มาก่อนแล้วกัน ส่วนประเด็นต่อมาครับเป็นในเรื่องของริชาร์ลิซอนนะครับ ข่าวออกมานะตอนนี้ครับนักเตะตัวเก่งทางเอเวอร์ตันรายนี้ฮะเอ่อมีข่าวเชื่อมโยงกับเอซีมิลานแบบต่อเนื่องจริงๆสำหรับนักเตะรายนี้นะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีข่าวว่าเอซีมิลานเตรียมยื่นนะครับครั้งนี้เขาก็บอกมาอีกนะครับว่าเอซีมิลานกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวริชาร์ลิซอนกองหน้าตัวเก่งของทางเอเวอร์ตันเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่ามันติดขัดในเรื่องของค่าตัวครับอาจจะอยู่ราวๆห้าสิบหกล้านปอนด์ได้นั่นคือ เอ่อราคาค่าตัวที่ทางเอซีมิลานเหมือนกับว่าก็กลัวในเรื่องของกฎการเงินเล่นงานด้วยนะครับเพราะว่าเอซีมิลานก็มีปัญหาในเรื่องของกฎการเงินตามที่มาโดยตลอดอ่ะแล้วก็การที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเนี่ยมันก็ยิ่งแต่ทำให้ แย่ไปใหญ่นะครับทำให้กฎการเงินพวกตรวจสอบกฎการเงินก็ยิ่งแต่เพ่งเล็งไปใหญ่นะครับเพราะงั้น ซึ่ง การคว้าตัวมันเป็นเรื่องยากจริงแต่ว่าทางเอซีมิลานก็พยายามหาในเรื่องของตัวเลือกอื่นๆนะครับอย่างเช่นการยืมตัวไปก่อนหรือเปล่านะครับแล้วค่อยมาซื้อขาดทีหลังก็ได้นะครับแต่ว่าที่แน่นอนนะตอนนี้ผมเช็คหลายๆกระแสนะบางกระแสบอกว่าเอเวอร์ตันบอกปัดข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบางกระแสบอกว่าอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับเมื่อกี้ก็บางกระแสบอกว่าทางเอเวอร์ตันแล้วก็เอซีมิลานเนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไรนะครับเออแต่ที่แน่ผมคิดว่า ผมโอนเอียงไปที่เอเวอร์ตันไม่อยากปล่อยมากกว่าเพราะว่าคือเอเวอร์ตันซื้อมาแพงแล้วก็ตอนนี้ใช้ได้แบบคุ้มค่าแล้วด้วยแล้วก็เป็นตัวสำคัญตัวหลักของทีมมาด้วยเพราะงั้นผมคิดว่าเอเวอร์ตันไม่อยากปล่อยแน่นอนครับนะเพราะงั้นถ้าเกิดเอซีมิลานอยากได้เนี่ยต้องสู้จริงๆต้องแบบคุยหนักจริงๆนะครับแล้วก็หาอะไรที่จะมาล่อตาล่อใจนักเตะรายนี้เข้าร่วมทีมให้ได้แล้วกันนะฮะ รอดูต่อไปครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับเป็นในเรื่องของมาเตโอโควาซิชนะครับนักเตะรายนี้ฮะมีข่าวออกมาครับว่าถ้าเกิด chelsea เนี่ยนะครับติดโทษแบนจริงๆนะฮะก็คือซื้อไม่ได้จริงๆก็มันค่อนข้างชัวร์แล้วแหละว่า chelsea น่าจะซื้อนักเตะไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้การซื้อตัวโควาซิชก็อาจจะชะงักไปด้วยนะครับซึ่งตามรายงานที่ออกมาจากสื่อสเปนเนี่ยเขาบอกว่าโควาซิชก็ ถ้าเกิดหมดสัญญาการยืมตัวเขาบอกว่าอาจจะไม่กลับไปเรอัล มาดริดครับอาจจะอยู่กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปแต่จะเป็นสโมสรอื่นที่ไม่ใช่ chelsea นะครับเขาพร้อมที่จะย้ายไปเล่นกับคู่อลีกหรือว่าคู่แข่งร่วมลีกกันนะครับก็อันนี้เป็นทางเลือกของโควาซิชเองนะครับเพราะว่า chelsea ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนแบนกันไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายของทาง chelsea ด้วยแล้วก็นักเตะรายนี้ ผมก็ไม่ได้ติดตามในเรื่องของผลงานนะว่าดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเพิ่มเติมนะอาจจะมีความเป็นไปได้ที่นักเตะเลือกย้ายกลับไปเรอัล มาดริดด้วยเพราะว่าซีดานกลับมาแล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้ด้วยที่อาจจะกลับไปร่วมงานกับทางซีดานหรือไม่อยากร่วมงานกับทางซีดานก็นี่แหละฮะอยู่กับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะเป็นสเปอร์ไหมนะครับเอ่อแมนยูก็เคยมีข่าวให้ความสนใจโควาซิชนะครับแต่นานมาแล้วนะครับอาร์เซนอลไหมนะครับหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือทีมอื่นๆ Liverpool อะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับรอดูกันต่อไปแล้วกันในเรื่องของดีลนี้นะฮะจะลงเอยอย่างไร ก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับในเรื่องของการอัปเดตข่าวลือการย้ายทีมแล้วก็บางข่าวก็เป็นข่าวแบบเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งก็เอามาฝากกันนะครับ สำหรับแฟนบอลเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแล้วก็ใครชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม